แซ่บบ่
เจ็บ
แซ่บคักบ่
เอ่อ
อืมบักหลากินหยังเนี่ย กินอีหยังน่ะหอมหอม
กินตำตำ
โอ้กินส้มตำใส่ปลาร้าอีหยังน่ะ
ได้ไปได้ปลาร้ากันจวน
<laughs> ใส่ปลาร้าให้จวนนัวปะ
เออ
อ่าเอาซิมให้เบิ่งแหน่กินให้เบิ่งแหน่มันแซ่บบ่ รสชาติเป็นจั่งใด
ก็แต่เป็น
รสชาติเป็นไดลูก อ
เออื
มเป็นได
เป็น
รสชาติ
รสชาติมัน มันรสชาติมันหวานอ่ะ
อ๋อมันหวานเหรออื
ได
ม้เอากินกินกินลูกกินอ่ะ อืมพูดล่ะ มักหลายกินส้มตำนะ พูดล่ะเมื่อกี้เคี้ยวพูดน่ะอืมเราชอบกินชอบกินมะเขือเทศเหรอลูก
อ่ะ
ชอบเหรอครับ
ก็
อืมป้าดแม่ซิมนะเด้อ
ก็
ให้แม่ซิมนะอืม ใส่ตำส้มให้ลูกยายใส่ปลาร้าลันจวนกับใส่อัน บักขี้เคี้ยบักน้ำหน่อยนึงเท่านั้นล่ะ อืม แซ่บอืมบักกรอบกรอบมากเลยก่อนครับ
อืม
อืมแซ่บปะ
เออ
อืม พูดล่ะมักหลายกินส้มตำ <laughs> ตักเข่านะแม่ลูก
เอา
ก้มลงก้มลงอืมเวลากินก็ก้มลง เอออู้ยพูดล่ะ อือหือแซ่บคัก
แต่ก็
อืมมักหลายตำส้มนะมักหลายอืม ใส่ปลาร้าลันจวนหลายๆด้วยแม่เพิ่นว่า อือหืออือหือโอ้ป้า แซ่บบ่ลูก
เออ
แซ่บครับ
แต่ก็
<laughs> พูดน่ะ